สวัสดีครับ พบกับช่องช้าง Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เรามาดู น้องจูเล่นดินปะแป้ง กับคุณแม่ธันวา ใครมั่งเนี่ยฮะ คุณแม่ธันวาและใครโอ้ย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 พูดอะไรอีก ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องมันไม่ต้องมันโวยวายเอะอะเลยอ่ามีอะไรก็มีมีอะไร มีอะไรในใจหรือเปล่าฮะมีอะไรในใจหรือเปล่าฮะโอ้โหเนี่ยนั่นนั่นนั่นพูดดีด้วยไม่ได้นั่นเนี่ยจะเอาดินมาใส่พ่อแล้วเนี่ยฮะว้ายโอ้ย แล้วใครเนี่ยใครเนี่ยตัวป้อมๆนี่ใครเนี่ยฮะเออใครใครใครตัวป้อมๆเนี่ยฮะใครตัวป้อมๆนี่อ่ะฮะโอ้ยทำไมนอนน่ารักจังเลยเนี่ยนี่ฮะโอ้ยเย็นจังเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอาหลับตาด้วยหลับตาก่อนหลับตาก่อนเอาเอาเอาโอ้ยแม่ก็ดูแลดีพี่สาวก็ดูแลดีอ่าวาสนาดีนะจูเนียร์เนี่ยโอ้โหโดนหัวพ่อหมดเลยเว้ยไม่ไหวแล้วดิฮะไม่ไหวแล้วแม่บานเอาเอาให้เอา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 เอ้ยเอาให้จูนอนก่อน จูเขาจะนอน นอนพักก่อนเนี่ยเนี่ยเล่นน้ำแล้วก็ต้องนอนสิคะเล่นน้ำแล้วต้องนอนสิคะนอนนอนหายเหนื่อยก่อนเนาะจูเนาะแล้วก็ขึ้นบ้านนะลูกเนาะดูดูท่านอนเนี่ยโอ้โหโอ้โหมีพี่เลี้ยงนะมีพี่เลี้ยงอ้าวจะลุกไปทำไมเนี่ยไม่ต้องลุกหรอกนั่งท่ากบอยู่นี่อ่ะนั่งท่ากบเลยนั่นนั่นเอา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 โน่ดินใส่หัวแล้วนี่เอาแต่คนนี้ไม่สนนะคนนี้จะนอนอย่างเดียวเลยคนนี้อ่ะอร่อยหรือเปล่าขนมขนมคุณปู่มาให้กินอร่อยไหมแต่พรุ่งนี้จะซื้อมาให้กินอีกเด้อถ้าหมูจูชอบเออเดี๋ยวคุณปู่ซื้อมาให้กินอีกอืมเอาไส้มะพร้าวบ่เอาไส้มะพร้าวเนาะเอาไส้มะพร้าวเนี่ยหมูชอบหมูจูชอบไส้มะพร้าวน่าหมูจูเนาะหนูชอบไส้มะพร้าวกับคุณปู่อืมปีโป้เดี๋ยวไว้ก่อนช่วงนี้ แม่หญิงเอามาให้เยอะเลยวันนั้นน่ะ ฮะ ช่วงนี้เอาเอาขนมเนาะไส้มะพร้าวก่อนเนาะ อร่อยอร่อยแล้วเนาะเอ้า เอ้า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  เอ้าลุกได้บ่เนาะนี่ ลุกได้บ่ดิฮะ ติดพุงนะนี่ติดพุงเนี่ยลุกได้บ่เนี่ยเอ้า เอ้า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  โอ้ย อะไรจะเป็นขนาดนี้เนี่ยเอ้าโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยมีอะไรจะคุยด้วยหรือเปล่าวันนี้ มีอะไรจะคุยกับพ่อวันนี้ ฮะ มีอะไรจะเปิดอกคุยกันได้นะ คุยได้ทุกเรื่อง ยกยกเว้นเรื่องความรัก ความรักยังไม่หนับหนุนนะ ยังเป็นเด็กอยู่ ยังยังเป็นเด็กอยู่ ยังเป็นเด็กอยู่ ให้โตกว่านี้หน่อยเนาะ เนาะ แล้วเราก็โตกว่านี้หน่อยเนาะ เอ้ยเราโตกว่านี้หน่อย ค่อยมีผู้บ่าว ยังเด็กกันไป พ่อยังไม่อนุมัติ อ่ะปล่อยให้แม่วา ปล่อยให้พี่วา ปล่อยให้พี่วากับพี่ป้านานาไปก่อน เรารอสักพักนะ เออ โอเคไหนล่ะหมูอ้วนไปไหนละ หมูอ้วนไปโน่นแล้วหมูอ้วน หมูอ้วนไปโน่นแล้วไปแล้วหมูอ้วนไปแล้ว ส่วนโน่นกับหมูหนาวของคุณยาย เออโอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องช้างแฟมิลี่น้องจูเนียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ